บางตัวที่ใส่คีได้เขาก็ใส่ไปหมด <laughs>
และเศร้าเหลือเกิน
แล้วเรียนคือเพิ่งขึ้น คอมเลย
ติดก็กูติดอาถรรพ์ดาวสุดท้ายนี่แหละไอ้เหี้ยติดทุกเกมอ่ะ ดาวสุดท้าย
โอ้ย ปิงปิงสี่ร้อย
ไม่ ก็โยน
ปิง400
โอ้ย เยอะเกิน อะไร
อย่าง
Do you not hear the ghosts?
เอาโยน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 
อัดคลิป
โยนเลยโยนเลย
โอ้ย ถ้าบอกอัดคลิปไม่โยนก็โยนอ้าวครึ่งหลอดแล้วครับไม่ทันทำอะไรเลยครับอ้าวจะตายแล้วครับโอมาจะตายแล้วครับเจอลิกเตอร์เอลสุครับ เอ้ย
I walk
พิทักษ์ตัวเองยังไม่รอดเลยเนี่ย แม่งออกไออาร์ชิ้นแรกเลยมาเฮียตอดกูดีนัก พวกเฮีย
ลองอย่า
อีกนิดไปนู่นแล้วอ๋อมันอยู่เลส เอ้าหลง
อย่างนี้สองนัดเอง
แฮร์รี่อยู่ล่างตลอดแฮ ร์รี่อยู่ล่างตลอดเดิน
I've got a lot of blood on my hands.
ไปล่างเฉยเลย นี่ ให้นุโดนว่ะ
โดนทีเข้า
I wonder how I wonder why
An enemy has been defeated.
อีกนิดกับโอมาไม่ต้องกลัวใครเว้ย
An enemy has been defeated.
สองตัวเนี่ย ใครก็ได้
โอ้มาก
I am
มันจะแตกแล้ว
บุกพันเลย อีกนิดกับโอมากลัวใครอ่ะ
Defeated.
สองตัวเนี่ย เอ้าแต่ว่าไวโอเลตกับฟอร์เรนตาย <laughs> แม่งโอ้ยเล่นกันสองคน
อ๋อ
Why can't I have nice things?
<laughs> เศร้าจัดเลย
นี่มันจะแตกแล้วแต่วันไม่ชี้
เฮ้ย อ่า
อื
ไม่นะ
ม
ลิงต้องตาย ตีลังกาเอาตีลังกาสองครั้งเออไม่ตาย เอาตีอาถรรพ์อาถรรพ์มาแล้วอื้อหือ
มาแล้วอาถรรพ์ขึ้นมา
เอลสูไม่
ถอยได้ไหมถอยเลย
You have been defeated.
ถอย
ไอ้นุทรมานแล้วโดนลิกเตอร์กดเลน มาแล้ว โบ๊ะ บะโบ๊ะบะ
Defeated.
โบ๊ะบะสิครับรออะไรครับ
ทำได้เปล่า
An enemy
หาได้ไหม
ไม่มีสปินน่ะ
เออเอาวิ่งไปไหนเฮ้ย
อ้าวมาดิเอลสุพัดเหรอ
มาแล้ว
โอ้สัตว์
Ally has been defeated.
ยัดแม่ โอ้แดดหนีเฉย
Do you not hear the ghosts?
โอ้โห
ได้สั่งใจท่านหรือไม่
แม่งออกไกอาแล้ว ต่อตีนัก เจอไกอาสแตนดาร์ด
แรงไหม เอา ถามแค่เนี้ยแรงไหม
เชียร์กลางก่อนนะ
ทำไมมันมาบนบ่อย จังเลย
I've got a lot of blood on
ในพุ่งอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ้าวไม่มาเหรอ อาวันดาเอลสูมีบูด้วยโอ้โห ชิบหายน่ากลัว
เดี๋ยว
จิกนิดไปนู่นแล้ว I wonder how I wonder why
An ally
โอ้ยไม่ทุบไม่โดนเมื่อกี้สวยมากเลยถ้าทุบสามอ่ะ โอมากู เฮ้ยโอ้โหแทงไม่โดน แทงเฮ้ยสวย รอช็อตนี้ต้องรอ
บนอ่ะ
Double
ต้องมีด้าน
รออยู่รออยู่ เออ แค่นั้นพอแล้วหรอนั้นพอแล้ว
แล้ว
ไม่ต้องหล่อเกิน หล่อเกินเดี๋ยวไม่หล่อ
จะโดนไอ้นี่
ไม่รู้ไม่รู้
แต่จะโดนไอ้นี่เอานะ
ไม่รู้เอาไง ต้องตั้งใจเล่นนุเข้ามา
I walk a lonely
ได้มาทุกเกมแล้วไงฟ้า แต่เรียวมาก็สละฟ้าให้อีกนิดได้นะ คิวเลน อันนี้จริงเซฟิตก็ได้ เลดเกม
I am but a drifting shade.
เพราะผมออก แท้งไง ออกแท้งแล้วมันออกลองกินนุชด้วย ผมก็เลยคูลดาวน์ครบ40%นะ ก็เลยให้มันได้ ไม่ได้ เอลสูแม่งคิ้วเกิน
This
You have been defeated.
is the fate I choose.
เฮียรำคาญเอลสูอะ
ไม่เอาเรื่องยังไว้เอลสู
แม่ง โอ้ไม่ไหวแล้วมาทำเล่นหน่อย แม่ง กลับบ้านแล้ว นอนแล้ว เอลสู ตัด
เอลสูเอาเรื่องจัดอ่ะ
อีก นี่มันเล่นไฮยาเตะดีกว่าอย่างเงี้ย
น่าเรา ด้วย
เลดเกิด เข้าไป
Why can't I have nice things?
สปินแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้เอลสูงเกิน
ไอ้เหี้ยไม่
Do you not hear the ghosts?
เอลสูงเกิน
เจอไม่กี้อ่ะ
Destroyed a tower.
เนี่ยไอ้เหี้ยมันที่กับคลิปเมื่อกี้ดีจังเลย
You have
เอลสูมัน
enemy.
คิไม่ได้ดิ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
รีบขึ้นไกอากันเลยทีเดียว
แต่ของใครมา ใครมาวะเนี่ยบางแต่
เอลสูแม่นเกินว่ะ โน้มึงต้องไปฝึกกับคนนี้แล้วเนาะ
ต้องรุมเอลซูอย่างเดียวแล้วจังหวะเนี้ย
On the road.
เออโอมาเคลียร์กลางโอมาต้องรวยช็อตนี้
ว้าฮ่าฮ่า
Ally has been defeated.
กูเล่นแล้ว
โยมไปหาเดี๋ยวโอ
Kill.
มาอยู่
อุ้ยแตกนะ แตกนะแตกนะ
เอ้า ไม่ต้องมาก็ได้นี่วะ ชีวิต โดดหมัดมาเลย
Your team has destroyed
วัน ละห้าวตาตามาแล้ว
เอาเว้ย
เฮ้ยโอ้โห
เอาเว้ย
Where will this journey?
โอ้ สองที
<laughs>
แตก
จะทำคอย
ไม่แตกแล้ว เอาเว้ย
Enemy onslaught.
โอ้โห โอ้โห
I am but
เอางี้เลยนะท่าน
Ally has been defeated.
มันหมดเวลายากเลยเนี่ยโอมาแม่งโอ้ทุบสวยหลายช็อตแล้วแต่ผมไม่ได้เล่นนานไงแม่งไม่ชินมือ ตัวเมนแท้
Your team has destroyed a tower.
ๆเอ้าอีกนิดเดินตามเหรอ เมื่อกี้ อีกนิดเดินตามผมมาเมื่อกี้ อ่านเลย น่าเลยผม พลาดหลายช็อตแล้วโอมา ไม่ได้นาน
ว่าใช่ ต้องหันเนี่ย
เอ้าเฮียลิกเตอร์
พักเนี่ย
Bloodbath.
อุ้ย
Enemy double kill.
มันงัดอ่ะ งัดไปทุบต่อด้วยชอบเลย
Defeated.
จะชอบดีไหมเนี่ย
โอ้ยลิกเตอร์ผิวดับน้ำ ดับน้ำผิวๆเลยครับเมื่อกี้ครับ
นี่ นี่นี่นี่ของแท้ของแท้ของแท้ก๊อปใครมาหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
You have defeated
เยสเยสเอาว่ะ ลิงมาทุบแบบ
Double kill.
เยส ของอย่าไม่ลงอะ
ไม่มีของ ไม่ได้เล่นนานโอมา
กูเข็ดแล้ว ตอนนั้นแล้วกูเข็ดแล้ว
ระวังนะพี่เอาบูอยู่
ลิกเตอร์เข้าหลัง ลิกเตอร์เข้าหลัง
Do you not hear the ghosts?
An ally has been defeated. You have been defeated.
โอ้โห แพ้
Enemy double kill.
เย้ยโอมา ไม่แพ้เลยรอบ
อย่าเพิ่งรีบ
Your team has destroyed a tower.
ลิกเตอร์เข้าหลังแล้วแม่งอ้อมด้วยนะไม่ได้เข้าแบบอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไม่ได้เข้าเส้น
Enemy ultimate.
เตอร์
เส้นเข้าเส้นแม่น้ำโอ้ยกูนึกว่ามาอีกเส้นให้ตายเถอะ ลิกเตอร์
Mean Chung Horan Yi Wing.
แม่งเอ้ย ตั้งใจเล่นแล้ว
Enemy ultimate.
ตั้งใจเล่นก็โยนอยู่ดีแหละ
ลิงแตกลิงแตก
Has been destroyed.
ได้ลิงเฉย
Double kill. Shut down.
I choose.
You have defeated an enemy.
ใครจะ ซ้อนมึงถามหน่อยเถอะเขาตายกันหมดแล้วเนี่ย
ว่า
You have been defeated.
มาแล้วอันนี้ผิว
Ally has been defeated.
ตาด นะผม
เอลสูแรงไปอ่ะ
Enemy double kill.
Shunizu Babauhor.
แม่งเอ้ย
Shut down.
เอลสูมันเล่นเก่งไป
Double kill.
อ่า
เก่งจริง
ช่ำช่ำจัดเลย
เฮ้ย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  ร้องไหลเฮ้ยแล้วเนี่ย
ตัวอะไรโลมอยู่วะ ชีวิต มาเบาไป
ชีวิต แนะนำเลยวันเดอร์
ชีวิตมันก็เดิม
Defeated an enemy.
เล่นตัวเดิม
ชีวิตก็ตัวเดียวแหละ
I walk a lonely road.
เบื่อ
ไอ้ทางนี้ก็เบื่อเหมือนกันนะเล่นไบโออะ
วิ่งเช็คป่าอยู่ทันที กลัวลิงไง
Your team has destroyed a tower.
เออไม่ได้ดู เฮ้ยลิกเตอร์ต้องอยู่แถวนี้ไม่งั้นไม่ฟิกอะ
Enemy.
กูว่าละ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คือโดนสโลจ้า ช่วยอยู่จ้าโดนสโลจ้า
ช่วยด้วย
มา
เนี่ย
อ้าวอ้าวเชี่ย
An ally has been defeated.
เห็นฟลอเรนติโนเป็น
ไปนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยมันจะพิ้วอ่ะ พิ้วเกิน
Onslaught! An enemy has been defeated.
ลิงลิงเข้า
โอ้ยทุบแรงมากเลยนะ ลิงทุบแรงนะ
ไม่รู้
In my way.
เกือบขึ้นหวันแล้วเกือบขึ้นหวันแล้ว
ผมมาไม่ได้เล่นนาน
พวกนี้มันเล่น
Team has destroyed a tower.
เราเสียใจอยู่
Dominating.
เอลซูมาเอลซูมา สวยท็อปฟอร์มเรียวมะอือหือ เชี่ยกูตายปะเนี่ย
Down. An ally has been defeated.
เอามา
โดนออกกันเวท ออกกันเวทปุ๊บโดนลิงทุบโดนลิกเตอร์งัดไม่โดนซาต้า ซาต้าจนสุดฝั่งโน้นอ่ะ เป็นตัวอะไร
An ally has been defeated.
ซาต้า นะ
Where will this journey take me?
Your tower has been destroyed.
วันดา ว ยึดไปโน่นแล้ว เจอคลิปกลางค่ะ แม่งเอาดาร์กลักไก่ โอ้
You have been defeated.
Is the fate I choose.
สามตน
เออ
เอาลิง
ต้องรีบจบแล้วว่ะ ต้องรีบจบแล้ว
An enemy has been defeated.
งานด่วนงานด่วน แค่แป๊บเดียวแหละทำแป๊บเดียว
Ultimate.
เออเดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ย ตาย10แล้ว
เปล่าไม่ใช่หรอก พี่แกเขาเรียกให้ทำงาน
คลิปหาย เดี๋ยวก็จบแล้ว เล่นผมเล่นอย่างเงี้ย
ขอเวลาแค่3 นาทีอ่ะทำงานเลย ก็เลยบอกให้รีบจบ
Mi naho nathaparan ival banin.
แพรวพราวอะไร แพรวพราวจังวะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
อ้าวนะครับ
ขอถ้า3 ทีเดี๋ยวกลับมาเล่นต่อ
Why can't I have
อยู่ในผ้าเรื่อง
ถึง3 นาทีก็ไม่ถึงมั้ง
บวชอยู่
Your team has destroyed a tower.
ลิง
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเมนโอ
An enemy has been
ไม่เล่นเล่นแล้ว
งอนแล้ว
defeated.
โอ้โหเชี่ย
Ally has been defeated.
ป้อม 2,000จ้ะ
ตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย
Enemy onslaught.
ผมโยนจังวะ โยนจัดเลยวะ
ออกมาทำข้างนอก
Shut down.
เฮ้ย
Enemy double kill.
โยนจนนี่
Enemy ultimate. Enemy double kill.
โอ้ยโยนเกินออกมา
Aced.
โอ้โห ปากดี ปากดีเกิน โอ้ยแพ้ไม่ได้ตอนนี้ เฮ้ยกันได้ปะเนี่ย ไม่เป็นไรเกิดอยู่กับไวโออยู่
Your tower has been destroyed.
แพ้ไม่ได้ตอนนี้ แม่งปากดีอีก
Your tower has been destroyed.
Shunizu Babalhor.
อีก
ไม่จบแล้วพี่ เดี๋ยวเล่นได้ อย่าโยนขอร้องแล้วพี่
กูเล่นแครี่ไม่เป็นนะ
I am but a drifting shade.
โอ้โห รอด เฮ้ยลิงอยู่นี่ โอ้ แรง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
Double kill.
มันเลยเงี้ย
ลงสู่แรงจัดเลยอ่ะ ไอ้นุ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 อยู่ แพ้ว่ะ
Has been defeated. An ally has been defeated.
ผมแม่งยืนไม่ได้เลยเอลสูโคตรแรงเลย
Double kill.
โอ้ ปอนเลย
Enemy double kill.
แล้วกูจะเล่นระดับฝีมือให้ดู
แม่งเอ้ยยืนไม่ได้เลยโอสุแม่งแรงเกิน
เล่นแค่นี้เป็นสัตว์ support
โอสุแรงเกินอะ
เอาอะ
เออ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเฮีย
Been defeated.
ทุบลิง